นักปรัชญาชาวกรีกที่ชื่อว่าโซเครติสมีวิธีการรับมือภรรยาจอมขี้บ่นของเขาได้อย่างน่ายกย่องที่สุดเลย วันนี้ผมเลยเอา 4 เรื่องเล่าขำๆของเขาเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องที่1ครับวันหนึ่งเนี่ยโซเครติสเคยกำลังนั่งคุยกับลูกศิษย์ของเขาอยู่ที่บ้าน แล้วอยู่ๆครับภรรยาของเขาที่ชื่อว่าทานซิปเป้ก็เดินเข้ามาหาโซเครติสแล้วก็บ่นว่า
นี่เธอวันๆจะเอาแต่พูดเรื่องไร้สาระด้วยยังไงน่ะฮะหัดทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้างสิออกไปทำงานหาเงินเข้าบ้านบ้างฮะ
โซเครติสได้ยินอย่างนั้นก็นั่งเงียบครับไม่ตอบอะไรสักคำเลย แล้วพอซานธิปเป้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ยิ่งโกรธจัดเธอก็เลยคว้าถังน้ำใบใหญ่สาดโครมเข้าใส่โซเครติสอย่างจังโซเครติสครับปาดน้ำออกจากหน้า แล้วก็พูดว่า
เห็นไหมเล่าหลังจากฟ้าร้องเนี่ยก็มักจะมี
ฝนตกเสมอเลยล่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเรารู้จักอดทนและไม่ตอบโต้ บางทีปัญหาใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นแค่เรื่องขำๆก็ได้ครับ เรื่องที่ 2 เคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งถามโซเครติสว่า
จารย์ครับทำไมจารย์ถึงแต่งงานกับแม่หญิงซานทิปเป้ล่ะครับเพราะผมดูแล้วเนี่ยเธอนี่เป็นแม่หญิงที่ขี้บ่นที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับจารย์
โซเครติสได้ยินอย่างนั้นก็ยิ้มครับ แล้วก็ตอบว่า
นั่นแหละเหตุผลหลักของฉัน เหตุผลอะไรครับจารย์เพราะว่าถ้าฉันสามารถทนอีนี่ได้ฉันก็สามารถทนคนทั้งโลกได้หมดนั่นแหละ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากรู้จักฝึกฝนและอดทนในเรื่องยากๆเราก็จะรับมือกับเรื่องลำบากได้เป็นอย่างดี เรื่องที่ 3 วันหนึ่งครับลูกศิษย์ของโซเครติสแอบถามว่า
ทำไมอาจารย์เนี่ยถึงเลือกจะเป็นนักปรัชญาล่ะครับ
โซเครติสได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็หัวเราะออกมาครับแล้วก็ตอบว่า
ก็เพราะว่าฉันแต่งงานยังไงล่ะแต่งงานมันเกี่ยวอะไรกับนักปรัชญาครับอาจารย์เพราะว่าในทุกๆวันฉันต้องกลับบ้านไปฟังเธอบ่นเพราะงั้นนะถ้าฉันไม่ได้ออกมาพูดเรื่องปรัชญาฉันก็คงจะตายห่าไปแล้วนะไอ้หนู
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งอุปสรรครายวันก็เป็นแรงผลักดันในชีวิตได้เป็นอย่างดี เรื่องที่ 4 วันหนึ่งครับลูกศิษย์ครับเดินมาขอคำแนะนำเรื่องแต่งงานจากโซเครติสแล้วลูกศิษย์คนนั้นก็ถามว่า
อาจารย์ครับอาจารย์คิดว่าชีวิตนี้นะผมควรจะแต่งงานดีไหมครับอาจารย์
โซเครติสยิ้มเหมือนเดิมครับแล้วก็ตอบว่า
ถ้านายได้ภรรยาที่ดีนายก็จะมีความสุขแต่ถ้านายเนี่ยด้านไปได้ภรรยาขี้บ่นเข้าล่ะก็นายก็จะได้เป็นนักปรัชญาเหมือนกับฉันยังไงล่ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการแต่งงานคือจุดเริ่มต้นเท่านั้น
ของจริงเนี่ยมาหลังจากนี้ต่างหากแหละไอ้หนูเว้ย
ก็เป็นแค่เรื่องเล่าต่อๆกันมานะครับเท็จจริงแค่ไหนเนี่ยไม่รู้เลยฟังเพลินๆก็แล้วกันครับ